สวัสดีครับผม AK จาจากเว็บนะครับวันนี้นะครับผมจะมา unbox Smok V12 Prince RBA นะครับ RBA ก็คือเป็นเหมือนคอยนะครับ ที่เอาไว้ใช้กับ atomize ตัวนี้นะครับ เหมือนเป็น sub ohm แต่ว่าสิ่งที่เขาเรียกว่า RBA นะครับ ก็สามารถที่จะเอามาประกอบเองได้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูอ่ะมาดูก่อนว่าในกล่องมีอะไรเขาแถมสำลีให้แล้วก็มีซีล แล้วก็มีตัวคันนะครับ เป็นหกเหลี่ยม แต่ตัวสำคัญตรงนี้ ก็จะประมาณเหมือนเป็นคอยทั่วไปธรรมดานะครับ แต่ว่าสิ่งที่พิเศษของมันก็คือ ข้างในเนี้ยมันเปลี่ยนได้ ถอดมาปุ๊บเห็นไหมเหมือน RDA ไหมแต่ว่าเขาเรียกว่าเป็นRBA แต่จริงๆแล้วเนี่ย มันเหมือนจะเป็น RTA ที่รวมๆร่างกับ sub ohm นะครับ ที่ทำขึ้นมาเหมือนมาก ก็เดี๋ยวผมเปิดอันนี้เป็น TFV12 Prince เดี๋ยวผมเปิดออกมามาดูคอยของเจ้าตัวนี้นะครับ เนี่ย เท่ากันนะ ตัวนี้เหมือนแบบว่าออกมาใหญ่ๆนิดนึงของตัว RBA ตัว RBA ของ Prince เนี่ยเป็นแบบ Duo แล้วก็มีของV12 นะครับ เป็นแบบ V12 ไม่ใช่ Prince นะ มีแบบ 2 แล้วก็ 3 ตัว 3 เดี๋ยวผมไปหาซื้อมา หายากมากเนี่ยเป็น Duo นะครับ ส่วนวัสดุนะเป็นอลูมิเนียมประมาณนี้ที่เท่าที่ผมจับนะเดี๋ยวผมมาลองเอามาใส่นะครับ มาใส่กับตัว Atomize ตัวนี้ดู เป็น TFV 12 Prince นะครับ ใส่ได้ไหมได้เรียบร้อยสามารถปรับเจ้าตัวลมทางเข้าได้ แล้วก็เติมนะครับ น้ำยาเข้าไปได้ เดี๋ยวผมจะมาสูบให้ดูนะครับ ตอนที่ได้น้ำยามาแล้วนะ